ท่านที่เดินทางมาจากภูมิภาคต่างๆของ รวมถึง นะครับจาก 16 ประเทศทั่วโลกนะครับเดินทางมาเข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้นะครับด้วยภูมิภาคของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราเป็นเมืองที่มีความสวยงามนะครับ บรรยากาศที่เหมาะสมรวมถึงเรื่องของเรายังมีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีมีอาหารการกินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า 700 ทั้งโรงแรมร้านอาหารมีการขนส่งของศิลปะวัฒนธรรมในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีและสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่มากมายแล้วก็ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ของเราเองนั้นนะครับเราเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพมีความพร้อมทั้งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเพราะว่าเรามีสนามบินที่สามารถรองรับนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอากาศยานได้
แล้วที่สำคัญนั้น วันนี้ได้รับเกียรติจากหลายๆประเทศนะครับ อย่างที่ท่าน พิธีกรได้กล่าวค้างให้ไปแล้วแต่เราประชุมกันช่วงเช้าแต่ช่วงบ่ายก็จะมีเวิร์กช็อปนะครับเราก็จะนำ แนวทางการพัฒนาหรือนำปัญหาที่ติดขัดสิ่งใดนะครับเราก็จะเป็น จะร่วมรวมกันนะครับข้อมูลสืบข้อมูลแล้วก็ส่งต่อให้กับผู้ใหญ่นะครับต่อไป Air Show Festival 2023 ครั้งที่ 4 เป็นทางการนะครับในวันอาทิตย์ที่ 10 เวลา 8 โมงเช้าเนี่ยขอให้ทุกท่านถึงสนามนะครับ เพราะว่ามีขั้นตอนรายละเอียดค่อนข้าง ละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นไปตามเวลากำหนดนะครับขอถึงที่นั่นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางสมาคมการบินภาคเหนือก็จะสอดคล้องนโยบายของสมาคมนะครับอย่างเช่น ข้อที่ 1 สมาคมต้องการผลักดันส่งเสริม การท่องเที่ยวเชิงอากาศยานนะครับให้เป็นที่แพร่หลายเราก็ให้เกิดพร้อมๆกันทั้งประเทศนะครับ ต่อมาก็เรื่องของด้านการกีฬาด้านพักผ่อนหย่อนใจเวลาเราเหน็ดเหนื่อยการงานพอเราได้เห็นเครื่องบินนะครับได้บินก็มีความสุขแล้วนะครับไม่ว่าจะบินอากาศยานต่างๆเครื่องบินเล็กเครื่องบิน สองที่นั่งขนาดเล็กหรือว่าเป็นบอลลูนพารามอเตอร์ก็ดีนะครับพัฒนาอุตสาหกรรมด้านการบิน upskill นะครับพัฒนาเรื่องฝีมือแรงงานของ บุคลากรบ้านเรานะครับให้เกิดการพัฒนาด้านนี้และสุดท้ายนะครับทางสมาคมการบินภาคเหนือก็ดีหรือสมาคมที่มีมาทั้งประเทศก็ดีเราอยากจะส่งเสริมนะครับแล้วก็สนับสนุนเรื่องด้านสาธารณประโยชน์เพราะฉะนั้นส่วนงานส่วนใดไม่ว่าจะใช้เครื่องบินไปปฏิบัติภารกิจใดที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับเราได้สังคมได้ประเทศชาติได้เราอยากทำนะครับ
ประเทศไทยและอารยประเทศ ในแถบของเราในแถบบ้านพี่เมืองน้องของเราจะได้ประโยชน์การท่องเที่ยวได้อย่างไร ผมเชื่ออย่างเหลือเกินนะครับว่าถ้า อุตสาหกรรมการบินขนาดเล็กได้เกิดขึ้นจะเกิดการท่องเที่ยวมิติใหม่เชื่อมั่นอย่างเหลือเกินนะครับว่าในวันนี้ในไม่กี่วัน
Pronunciations to be precise, Mr.
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ท่านวีรพงศ์รอดฤทธิ์ครับ
First shot of the his remark the opening of the
Applause for the opening ceremony for this morning, please. ขอเสียงปรบมือดังๆให้ครับผม
นี้พี่สื่อมวลชนก็มาลงภาพนะครับ So show thumbs with the one of the aviation or general aviation secretary to the Ministry of Tourism.
ที่ได้เป็นกระบอกเสียงทุกวันนี้ ข่าวดีสำหรับประเทศไทยอย่างนึงคือเรามีการจัดการสัมมนา อุตสาหกรรมการบินนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตเรา จะมีโอกาสได้เป็นครับจะมีโอกาสสร้างประโยชน์สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนสร้างอาชีพ เพราะผมเชื่อว่า นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูง จะมาสร้างประโยชน์ให้ประเทศเราได้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของต้องการสร้างบุคลากรสร้างอาชีพใหม่ๆให้มันเกิดขึ้น
ในห้องนี้ได้นะครับ เวลาเมื่อกี้เนื่องจากเราเรียนภาษาเวลาในห้องนี้ได้นะครับ เวลาเมื่อกี้เนื่องจากเราเรียนภาษาเวลาดีมาก